นี่นก นี่บัวตก นี่แม่แมว นี่สุนัข นี่ไก่ นี่เป็นวัด นี่ไปรัก นี่รถมา นี่น้ำมือ เอวง เอแด อาอุนโด อายักกระต่าย
หมาออกลูกสองตัวแล้ว
M
R E L
แต่ผ้าอาบน้ำมันยังไม่ปิดใช่ไหม
ลูกวัว
N
N หลักตา
N เน็ตตะข่าย
เน็ตตะข่าย หลักบัว เอเป็นหลักตา
พูดดังๆ สิ
เอเป็นหลักตี
Q
มีหมวกปี
Q ควีนพระราชินี
มีนี่ อาวักกระต่าย แหละ โอ้
ทำดีๆ S พูด
มันน่าร่ม นี่มันรถตู้ เออ ปลาวัน
อะไรเนี่ย พร่ำเพ้ออะไรเนี่ย S อะไร
เนย เนย
อะไร
เอือ
U
มันน่านม มันรถตู้เนี่ยแม่ มันน่านม มันรถตู้ เร็วปลาวัน แล้วนนนนน่ารถตอนเป็นดัดแผ่นมาลาย
ไอ้โดนแม่ตีนะ
เอาไอ้นม เอาเหนียวนม เอาเหนียวจ๋า เอาเหนียวนม เอาเหนียวนม เอานม